ข้อ สี่สิบหก นะคะ มานะต้องการเดินทางจากเมือง A ไปยังเมือง C โดยต้องเดินทางผ่านไปยังเมือง B ก่อน จากเมือง A ไปเมือง B มานะสามารถเดินทางโดยรถยนต์ รถไฟ หรือเครื่องบินก็ได้ แต่จากเมือง B ไปเมือง C สามารถเดินทางไปทางเรือ รถยนต์ รถไฟ หรือเครื่องบิน มานะสามารถเดินทางจากเมือง A ไปเมือง C โดยต้องเดินทางโดยรถไฟเป็นจำนวนหนึ่งครั้งได้กี่วิธีกอไก่สี่ขอไข่ห้าคอควายหกงองูเจ็ด อันนี้นะคะเราต้องค่อยๆมาเขียนดูก่อนนะคะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยต้องการแบบโจทย์เป็นโจทย์ยาวนะคะ เขาจะทำให้เรารู้สึกมึนนะคะ แต่ว่าถ้าเราเขียนจำแนกดีๆเนี่ยก็จะไม่ยากอะไร อันนี้นะคะ เขาบอกว่าต้องผ่านเมือง B ใช่ไหมคะ ถ้าเดินทางจาก A ไป C เนี่ยก็คือจะเป็นเมือง A อยู่ตรงนี้ผ่านไปยังเมือง B แล้วค่อยไปยังเมือง C นะคะ จากเมือง A ไปเมือง B เนี่ยสามารถเดินทางโดยรถยนต์ รถไฟ หรือเครื่องบินนะคะ ได้ทั้งรถยนต์ รถไฟนะคะ แล้วก็เครื่องบิน แล้วก็แต่ถ้าเกิดจากเมือง B ไป C เนี่ยสามารถได้ทางเรือรถยนต์ รถไฟ เครื่องบิน ก็คือมีเรือเพิ่มเข้ามานะคะ นอกนั้นก็จะเหมือนจาก A ไป B แล้วโจทย์เขาบอกว่าเอ่อมานะเนี่ยจะเดินทางจาก A ไป C โดยเดินทางโดยรถไฟเป็นจำนวนหนึ่งครั้ง คือต้องกำหนดให้ต้องเดินทางเป็นโดยรถไฟเนี่ยแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น สองครั้งก็ไม่ได้นะคะ จะได้กี่วิธีนะคะ เราจะเห็นว่าทั้งจาก A ไป B และ B ไป C เนี่ยมีการเดินทางโดยรถไฟทั้งคู่เลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดจาก A ไป B ใช้รถไฟเนี่ยจาก B ไป C จะห้ามใช้รถไฟ แต่ถ้าเกิดจาก A ไป B เราไม่ได้ใช้รถไฟเนี่ย จาก B ไป C เนี่ยจะต้องเป็นรถไฟนะคะ วิธีการทำให้ง่ายๆสำหรับข้อนี้นะคะ ก็คือการเขียนเป็นแผนภาพนะคะ จะง่ายที่สุดแล้วนะคะ จาก A ไป B แล้วก็ไป C ถูกไหมคะอ่ะอย่างที่สรุปไปเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องการเดินทางโดยรถไฟถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าจาก A ไป B เราใช้รถไฟ จาก B ไป C เราจะห้ามใช้รถไฟ ดังนั้นจาก B ไป C เราจะใช้อะไรได้บ้างนะคะ ก็คือจะใช้เรือ นะคะ แล้วก็รถยนต์กับเครื่องบินนะคะ ใช้เรือ ใช้รถยนต์ ใช้เครื่องบินได้ นะคะ แต่ว่าห้ามใช้รถไฟนะคะ ดังนั้นอันนี้เนี่ยจะได้ทั้งหมด สาม วิธีละ นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเดินทางจาก A ไป B เนี่ยไม่ใช้รถไฟนะคะ และ ก็คือถ้าไม่ใช้รถไฟก็คือรถยนต์กับเครื่องบินนั่นเองนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย ตอนที่เราเดินทางจาก B ไป C เนี่ย เราจะต้องใช้รถไฟนะคะ เพราะว่าเขากำหนดให้บังคับให้ขึ้นรถไฟหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าครั้งแรกเป็นรถยนต์ อีกครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นรถไฟ ถ้าครั้งแรกเป็นเครื่องบิน อีกครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นรถไฟด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อที่ว่าทุกครั้งเนี่ย เอ้ย ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามต้องขึ้นรถไฟหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะได้เพิ่มอีกสองวิธีนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ ทั้งหมดแล้วก็จึงมีทั้งหมดสามบวกสองวิธีก็เป็นห้าวิธีนั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้ก็ตอบว่าห้าได้เลยนะคะ จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยโจทย์ดูยาวมากนะคะ แต่ว่าถ้าคิดจริงๆแล้วเนี่ยนาทีเดียวคิดออกเลยนะคะ ก็ โดยการโดยการทำให้ง่ายก็คือเราจะต้องวาดภาพให้เป็นระบบนะคะ จะจะต้องเขียนภาพแผนภาพให้ดูออกให้ง่ายที่สุดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เขียนคล้ายๆกับการทำแผนภาพต้นไม้นะคะ โดย กำหนดเงื่อนไขทำตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดนะคะ จากข้อนี้ ก็คือ ทำนั่งรถไฟ เอ่อต้องนั่งรถไฟเป็นจำนวนหนึ่งครั้งนะคะสองครั้งรถไฟรถไฟนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็แค่คิดว่าถ้าครั้งแรกเป็นรถไฟอีกครั้งหนึ่งต้องไม่ใช่รถไฟก็มีเหลือแค่สามอันเท่านั้น ส่วนถ้าครั้งหลังเป็นรถไฟเนี่ยครั้งแรกต้องไม่ใช่รถไฟก็เหลือแค่สองวิธีเท่านั้น ดังนั้นรวมกันก็มีทั้งหมดห้าวิธีนะคะสำหรับข้อนี้ก็ตอบช้อยส์ข้อขอไข่ได้เลยค่ะ